สวัสดีเพื่อนนักตกปลาครับ เช้านี้เดี๋ยว พามาหากระสูบกันสักหน่อยนะ วันนี้ก็อยู่กันที่ แม่น้ำน่านครับ หมายเดิม ก็เหลือเหยื่ออยู่ตัวเดียวนะ มี กระดี่จะ จูเนียร์เก่าๆตัวนึงมาดูกันจะมีผลงานไหม โดนครับ ไวเบชั่นจูเนียร์ครับ กระสูบแม่น้ำน่านครับ กับกระดี่คิงฟ็อก แป๊บนึง กับกระดี่คิงฟ็อก คิงฟ็อกไวเบชั่นจูเนียร์ครับกระดี่กากๆนะ ฝากผลงานไว้ด้วย เหยื่อตัวนี้เก่ามากนะครับใช้งานมาหลายเดือนแล้ว ฝากผลงานด้วยครับเดี๋ยวถ่ายรูปกันหน่อย